ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะดิฉันอาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ อาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะเป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ชมรมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนท์นะคะและเป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณอยู่ที่ถนนเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ และเป็นที่ปรึกษาด้านมือถือนะคะ เครือข่ายสีฟ้านะจ๊ะ ค่ะ ใครอยากทราบว่าอาจารย์ทิพย์อยู่ที่ไหนนะคะวันไหนอยู่ตรงไหนนะคะก็ โทรกิ้งก้างเข้ามาได้เลยนะคะที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า หก หก ห้า หก สี่ สอง หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ ทิพย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าค่ะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะโทรมากิ้งก้างได้เลยนะคะค่ะ และที่สอบถามอาจารย์ทิพย์มาว่าอยากจะเข้า วี ไอ พี อยากจะเรียนหมอดูนะคะ ก็ติดต่ออาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้เลยค่ะที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยแอดไลน์นะคะแล้วบอกอาจารย์ต่ายว่าอยากจะเรียนอยากจะเข้า วี ไอ พี อยากจะบูชาหินนะคะเดี๋ยวอาจารย์ต่ายจะ ส่งรูปภาพให้ดูเลยนะคะ ค่ะติดต่อได้เลยโดยตรงนะจ๊ะค่ะ จะสอบถามว่าเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็คือ ว่างๆกันนะท่านผู้ชมทางบ้านหรือ เอฟ ซี ของอาจารย์ต่าย เอฟ ซี ของอาจารย์ทุกๆท่านที่อยู่มาชม รายการบ้านดาวนำโชคของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เนี่ยนะคะ ช่วงกักตัวหรือจังหวัดไหนกักตัวก็แล้วแต่นะคะก็ชมคลิปหลายๆคลิปจะมีเรื่องราวดีๆมีสิ่งดีๆ บอกกับแฟนคลับทุกท่านนะคะว่าให้ทำ แบบไหนอย่างเช่นจะเปิดสมุดบัญชีหรือจะอะไรนะคะเกี่ยวกับโชคลาภอะไรเงี้ยนะคะก็จะจะมีบอก ทุกๆอาจารย์จะมีสิ่งดีๆบอกทุกคลิปทุกคลิปนะคะดูย้อนไปย้อนมานะคะถ้าใครแบบดูแล้วอยากสนใจเรื่องโชคลาภสนใจเรื่องสิ่งดีๆบ้านเลขที่หรือราศีนะคะหรือจะทักษาเลขเด็ดตาทิพย์ เนี่ยจดไว้เลยว่าอาจารย์ต่ายอาจารย์เตี๋ยวหรืออาจารย์แต่ละท่านเนี่ยเขาจะ พูดอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นความรู้ล้วนๆเลยนะคะเพราะว่าคนที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์ต่ายเนี่ย เขา เป็นแฟนคลับกันมายาวนานหลายปีนะคะเพราะส่วนใหญ่ทุกวันนี้เขาก็ทำตามที่อาจารย์ต่ายหรือทุกๆอาจารย์แนะนำไปนะคะ ก็สวดมนต์นะคะบางบางท่านเนี่ยมีอายุมากแล้วแต่มีรายได้ดีกว่าคนที่ทำงานอีกนะคะเพราะว่าอาศัยโชคลาภนะคะ อ่าโชคลาภเนี่ยก็คือเขาก็สวดมนต์นะคะสวดมนต์ตามที่อาจารย์ต่ายสอนให้แนะนำนะคะให้ทำตามนะคะพอเขา เสร็จเขาดูทุกคลิปทุกคลิปเขาก็จดนะจดเนี่ยบางทีจดเป็นเล่มๆนะคะแต่อาจารย์ไม่ขอเอ่ยชื่อเพราะว่ามีหลายท่านที่ทำแบบนี้แล้วเขาก็โชคดีนะคะโชคดีแล้วก็อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือนกับว่า พอเขาดูโชคลาภตรงนี้นะคะหรือว่าเขาจะสวดมนต์แบบนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะเขาทำตามเป๊ะๆๆเขาก็ได้เป๊ะๆๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย อ่ามีคนสอบถามมาว่าเรื่องอ่าแผ่นดวงของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนี่นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อาจารย์ทิพย์แนะนำให้บูชาสองแผ่นเลยนะคะ สองแผ่นเนี่ยคือพกติดกระเป๋าสตางค์หรือว่าจะพกติดตัวนะคะแต่อย่าเอาไว้ต่ำๆนะไว้สูงๆ หรือว่าจะเอ่อไว้ที่โต๊ะหมู่บูชาหนึ่งแผ่น นะในห้องพระนะคะแต่ละบ้านนะคะ คนละสองแผ่นนะคะบูชาได้เลยนะคะทำให้เราแบบว่ามีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วยิ่งถ้าใครแบบ พระราหูเข้าพระราหูออกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าใครที่จะเสริมดวงทางล่างด้านโชคลาภการเงิน ก็บูชาแผ่นดวงรีบๆมาบูชาแผ่นดวงอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้บูชาแผ่นดวงอย่างเดียวนะคะก็ดูดวงด้วยนะคะใครอยากจะ สอบถามว่าอาดวงช่วงนี้เป็นเป็นอย่างไรนะจะทำยังไงดี ฮะคิดไม่ออกบอกไม่ถูก โทรหาอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดานะที่หมายเลข ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด ห้า สอง สี่ สอง หกนะคะ ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู เก้า เจ็ด หก สี่ นะคะ ติดต่ออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดาได้เลยนะจ๊ะค่ะ และ ใครจะติดต่อเรื่องเบอร์มือถือนะคะสอบถามว่าเบอร์เปลี่ยนมาดีไม่ดี อย่างไรนะติดต่ออาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า หก หก ห้า หก สี่ สอง หก ไอ ดี ไลน์ ทิพย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า นะคะ ค่ะติดต่อตามนี้ได้เลยนะคะ จะแอดไลน์หรือจะโทรได้เลยนะคะถ้าบางทีอาจารย์ไม่ได้รับเนี่ยก็ รอนิดนึงนะคะเดี๋ยวอาจารย์ว่างแล้วอาจารย์จะโทรกลับนะคะอย่าน้อยใจนะจ๊ะค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะจ๊ะค่ะ และ วันนี้อาจารย์ก็มีเบอร์ตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ว่าเป็นเบอร์เกี่ยวกับ เบอร์นี้ต้องเป็นผู้ใหญ่ใช้นะคะ อายุ ประมาณ ต้อง ห้าสิบแล้วนะคะอายุยังไม่ถึงห้าสิบไม่ควรใช้เบอร์นี้นะคะดูตัวอย่างเบอร์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะที่หมายเลขนะคะ เก้า ห้า สี่ หก สาม สอง สี่ นะคะ เป็นเลขเจ้าของกิจการหรือจะเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะแต่เบอร์นี้ คนใช้ ต้องอายุห้าสิบปีขึ้นไปนะคะอายุต่ำกว่านี้ใช้ไม่ได้นะคะ ค่ะ ถ้าอายุต่ำกว่านี้ใช้แล้วก็คือเหมือนกับยอดยอดการค้าไม่ค่อยขึ้นนะคะ ค่ะอันนี้สามารถแบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วใช้ดีนะคะเป็นเป็นเลขมหาเสน่ห์ด้วยนะคะไม่ว่าจะปิดจ็อบจะดูแลลูกน้องอย่างไรนะคะก็คือ เป็นรหัสมหาเสน่ห์ล้วนๆนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะ ค่ะ ส่วนเลข เลขเสียนะคะ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง แปด หก แปดนะคะ เลขเสียก็คือหนึ่งแปดและหกแปด ใครมีหมายเลขนี้นะคะไม่ว่าจะ หนึ่งแปด ไม่ว่าจะแปดหนึ่งหรือไม่ว่าจะหกแปด หรือแปดหกนะคะจะสลับกันไปมาตรงไหนนะคะ ค่ะในเจ็ดตัวเนี้ยถ้าใครมีอ่ะก็ ต้องพิจารณานะคะเปลี่ยนได้เลยนะโทรหาอาจารย์ทิพย์ได้เลยนะคะว่า อาจารย์หนูมีเบอร์นี้อยู่ นะหนูอายุเท่านี้เกิดวันนี้ทำอาชีพนี้ หนูควรใช้เบอร์ไหนดีแล้วคุณก็แนบเบอร์เก่ามาให้อาจารย์ทิพย์ดูด้วยนะคะว่าเบอร์เก่าของคุณใช้มากี่เบอร์บอกมาทั้งหมดนะคะบอกมาทุกเบอร์เลยเบอร์เก่านะคะบอกมาเลยว่า คุณใช้เบอร์ไหนมาบ้างและใช้กี่ปีนะคะมันจะมีระยะเวลาในการใช้นะคะเลขเสีย ใช้เวลาน้อยก็ส่งผลไม่เยอะนะคะแต่ถ้าใช้หลายปีสามปีห้าปีสิบปีขึ้นไปเนี่ย ส่งส่งผลเสียเยอะแน่นอนนะคะ ใครมีเบอร์นี้อยู่ก็ควรเปลี่ยน ด่วนๆเลยนะคะเกี่ยวกับเงินทองรั่วไหลเกี่ยวกับการถูกโกงนะคะถ้าเบอร์นี้เนี่ยถ้าเป็นแบบ คนที่ทำงานอาชีพเกี่ยวกับการเงินเนี่ยจะถูกโกงหักหลังถูกหักหลังเอาง่ายๆเลยนะคะเรียกว่าเหมือนกับ ขายสินค้าเงินผ่อนนะและใช้เบอร์นี้อยู่ก็จะถูกลูกค้าโกงนะคะโกงไปแบบไม่จ่ายเงินดื้อๆอย่างนั้นแหละตามตัวไม่ได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หนีทิ้งไปเลย นะคะตามตัวยากมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้า ใครรู้ตัวเร็วนะก็เปลี่ยนทันทีเลยนะจ๊ะอาจารย์ทิพย์แนะนำ ให้เปลี่ยนด่วนๆเลยจ้านะคะ ขอวางก่อนนะคะ และ คนที่ ได้เปลี่ยนเบอร์ไปแล้วหรือบูชาหินกับอาจารย์ต่ายไปแล้วนะคะถามว่าทำไมจะต้องบูชาหินทำไมจะต้องเปลี่ยนเบอร์นะ เพราะว่าการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยคือหมายถึงว่า เพิ่มพลังสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเองนะคะ แต่แต่ละท่านเนี่ยทุกคนมีอาชีพนะคะ ทุกคนบอกว่าบางคนถามว่าอาจารย์เปลี่ยนเบอร์แล้วไม่ทำอะไรได้ไหมแล้วจะมันก็ไม่ได้นะคะเบอร์เนี่ย การเปลี่ยนเบอร์เนี่ยคือเป็นส่วนประกอบนะคะให้ให้เรามีเขาเรียกว่าอะไรอะ มือถือเนี่ยจะติดตัวเราตลอดไปเลยนะคะ ค่ะอย่างทะเบียนรถก็ยังไม่ส่งผลเท่ากับเบอร์มือถือนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามือถือเนี่ยจะพกติดตัวเราตลอดเวลาเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนดีเนี่ยมันก็จะดี สำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่าอาจารย์ทิพย์เนี่ยใช้เลขเสียมานานมากเป็นสิบปีนะคะตอนแรกไม่คิดเลยว่าการเปลี่ยนเบอร์มือถือเนี่ยมันจะมีจริงนะคะจนตัวเองเนี่ย คือชีวิตแย่แล้วไม่ไหวแล้วพอเปลี่ยนเบอร์ขึ้นมาเนี่ยชีวิตดีขึ้นจริงๆถ้าเล่าแล้วมันยาวนะคะมันจะเป็นระดับระดับเลย พอพอเปลี่ยนเบอร์แล้วโชคดีแบบไหนนะ ก็ทำให้ได้มาเจออาจารย์ต่ายทำให้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจอสิ่งที่ดีมาช่วยเหลือเราเจอครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเราให้ผลักดันให้เรามีชีวิตดีขึ้นนะคะหรือบางคนมันก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมกรรมแต่งของแต่ละท่านด้วยนะคะว่าคุณ มีบุญเก่ามีกรรมเก่ามาแบบไหนนะคะ การการเปลี่ยนเบอร์ก็เป็นการที่ช่วย ให้เรา เขาเรียกว่าอะไรมีความสบายใจขึ้นด้วยนะคะแล้วก็พอเปลี่ยนเบอร์แล้วเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ท่านผู้ชมหรือว่าแฟนคลับทุกท่านนะคะหรือเป็นลูกค้าอาจารย์ทิพย์ทุกๆท่าน แฟนคลับอาจารย์ต่ายทุกท่านนะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณต้องลองดูพิสูจน์กันเลยนะคะ ว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วดีจริงหรือไม่นะคะ ทีนี้คนที่เป็นลูกค้าอาจารย์ทิพย์หรือเป็นแฟนคลับอาจารย์ต่ายเนี่ยนะเขาก็บูชาหินบูชาแผ่นดวงอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ทิพย์แล้วเนี่ยนะอาจารย์ทิพย์ก็ มีแนะนำนะคะแฟนคลับของอาจารย์ทิพย์อาจารย์ต่ายนี่แหละ ให้ทำดวงพิชัยกับอาจารย์นัทเพราะว่าอาจารย์นัทเนี่ยตอนแรกอาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่า ดวงพิชัยเนี่ย เป็นแบบไหนนะคะ ก็อาจารย์นัทเขาก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ยการบูชาดวงพิชัยนะเขาต้องเอาดวงเราเนี่ย ไป นิมนต์ให้พระสวดนะคะสวดในโบสถ์ด้วยนะคะสวดปาติโมกข์นะคะนิมนต์พระแล้วก็โอ้โหหลายขั้นตอนค่ะกว่าจะทำดวงพิชัยมาได้อาจารย์นัทต้องเช็ค ดวงชะตาเช็ครายละเอียดต่างๆนะคะว่าเนี่ยจะต้อง คุณดวงแบบนี้แต่ว่าขอขอเน้นนะคะว่าเวลาเกิดอ่ะต้องให้แม่นยำแต่ถ้าบางคนไม่ทราบอาจารย์เวลาเกิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์นัทเขาเทียบให้นะคะว่าว่าคุณอยู่ในลัคนาอันไหนนะคะ แล้วดวงพิชัยแต่ละท่านนะสีไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ที่อาจารย์ทิพย์ส่งให้ให้แฟนคลับอาจารย์ทิพย์ดูอ่ะคือเหมือนว่าอันนั้นน่ะคือเป็นวันเดือนปีเกิดของอาจารย์ทิพย์มันก็จะเป็นสีนั้นแต่ถ้า คนที่วันเกิดวันไหนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ทิพย์ไม่ทราบหรอกต้องต้องถามอาจารย์นัทนะคะถามอาจารย์นัทพลิกชะตาได้เลยนะคะว่าเอ่อ ดวงพิชัยเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ยควรควรจะทำอย่างไรนะคะ ติดต่ออาจารย์นัทพลิกชะตาได้เลยนะคะที่หมายเลข ศูนย์ หก สาม หก สี่ เก้า หก ห้า หก หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะคะ ติดต่ออาจารย์นัทพลิกชะตาได้เลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ทิพย์เนี่ยเข้าใจมาคร่าวๆ แต่ไม่ไม่เข้าใจลึกซึ้งแต่รับมาแล้วเนี่ยโชคดีที่สุดเลยนะ บอกได้เลย คือช่วงนี้ คือเศรษฐกิจเรื่องโควิดนะแต่อาจารย์ทิพย์ก็รู้สึกโชคดีเหมือน วิกฤตเป็นโอกาสยังไงก็ไม่รู้โชคดีจริงๆใครๆก็บอกอุ้ยทำไมอาจารย์ทิพย์โชคดีนะคะ รู้สึกว่าแต่เราต้องทำตามนะปฏิบัติตามที่อาจารย์นัทเขาแนะนำนะว่า เขาจะต้องให้สวดมนต์เขาจะมีคาถาดวงพิชัยด้วยให้สวดทุกวันเช้าเย็นนะคะ คือบทไม่ยาวค่ะบทยาววันไหนเราว่างเราก็สวดบทยาว แต่ทุกวันต้องมีบทสั้นบทสั้นก็ไม่ไม่ยาวมากสามารถสวดได้ทุกวันทุกเช้าค่ำนะคะและ แล้วก็ทำตามที่อาจารย์นัดแนะนำก็เวลาทำดวงพิชัยอ่ะต้องรอนิดนึงนะเพราะว่า แต่ละท่านน่ะเวลารับดวงพิชัยเนี่ยเลิกยามไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์นัดเขาจะต้องดูด้วยว่าคุณเกิดวันนี้เวลานี้และคุณทำกิจการอันนี้คุณจะต้องรับ ดวงพิชัยเวลาไหนนะคะ ก็ติดต่ออาจารย์นัดพลิกชะตาได้เลยนะคะ นี่ อาจารย์ทิพย์ก็รับดวงพิชัยมาแล้วนะโอ้อาจารย์ทิพย์นี่คือ คือชีวิตของอาจารย์ทิพย์เนี่ย รู้สึกว่า ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้ท่านผู้ชมงมงายตามอาจารย์ทิพย์นะคืออันเนี้ยคือมันเป็น ทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณเราเองนะคะแต่ว่าอาจารย์ทิพย์เนี่ย ทำมานะคะแล้วก็ทำทำทุกสิ่งเลยในสิ่งที่ดีนะไม่ว่าครูบาอาจารย์ท่านไหนบอกให้ทำอะไรเนี่ยอาจารย์ทิพย์ก็จะทำนะคะ ก็เนี่ยจะเปิด ดูฤกษ์กับอาจารย์โอ๊ตเหมือนกันว่าจะเปิดบัญชีเวลาไหนนะคะแล้วก็ ก็ได้เป็นลูกค้าอาจารย์เชนด้วยนะคะดูว่าให้อาจารย์เชนช่วยเช็คดวงชะตาว่า ช่วงนี้ราหูเข้าราหูออกราหูทับ เนี่ยมันเป็นวิชาโหราศาสตร์ล้วนๆเลยนะคะอาจารย์เชนเขาจะแนะนำได้ว่าช่วงนี้คุณคุณควรระวังอะไรนะคะ อย่าง เช็คดวงให้ลูกชายอาจารย์ทิพย์ก็แม่นแม่นเป๊ะเวอร์มากเลยนะคะ ก็คือว่า ตอนเนี้ยคือต้องระวังเลยนะคะอาจารย์ทิพย์ก็จะให้อาจารย์เชนเนี่ยดูให้ว่า เอ๊ะช่วงนี้เวลานี้จะทำอะไรดีนะคะ คือเราให้ระวังไว้อะค่ะนะคะนี่ขนาดระวังแล้วนะคะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดมันมันก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละคนด้วยนะคะถ้าใครสนใจอยากดูดวงนะคะกับอาจารย์เชนเช็คเลยว่าเออควรจะมี โชคลาภจะเปลี่ยนงานหรือว่าจะจะทำกิจการอันไหนเพิ่มดีนะ ก็ติดต่ออาจารย์เชนเชตวันนะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง สาม เก้า สอง เก้า หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ สี่ สี่ หนึ่ง พี วาย อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ นี่นะคะแคปหน้าจอดูใกล้ๆ แอดไลน์อาจารย์เชนได้เลยนะคะว่า จะทำอะไรดีนะคะ ค่ะ แล้วก็ คือเปิดกิจการก่อนเปิดกิจการเนี่ยอาจารย์ขอแนะนำเลยไม่ว่าจะกิจการจะออกรถจะคลอดบุตรนะหรือว่า จะบวงสรวง กิจการอะไรต่างๆก็ติดต่ออาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนได้เลยนะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด นะคะ ไอ ดี ไลน์ เจ ยู ดี โอ บี เจ เจ นะคะ ติดต่ออาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนได้เลยนะคะ ตามหมายเลขนี้เลยนะคะ ค่ะ และถ้า ถ้าใครสนใจ ปรึกษา ใครไม่ได้พูดกับใครไม่ได้นะ อย่าอึดอั้นตันใจอยู่กับตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าเราคิดมากอยู่อยู่คนเดียวเนี่ยไม่ดีจะเป็นโรคซึมเศร้าเอาง่ายๆนะคะก็คือ มาชมรายการบ้านดาวนำโชคของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะดูทุกคลิปทุกคลิปทุกอาจารย์มีทางออกให้ท่านนะคะ ค่ะแล้วก็อาจารย์ขอฝากนิดนึงนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดติดตามที่ทั้งหมดนะคะมีระฆังสองขีดนะคะแล้วก็สะกิดคนข้างๆเดี๋ยวบอกว่าเออเนี่ย ดูรายการบ้านดาวนำโชคนะจะได้โชคดีนะคะช่วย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 แชร์ให้กับทีมงานอาจารย์ต่ายนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ